เก่งแล้วเนี่ยจะต้องใจดีกับคนอื่นให้เป็นด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับด้านมืดของ Self Control ค่ะ ที่ทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่แย่ลง ทำไมบางคนที่ดูธรรมะธรรมโมนะ แต่ชอบพูดจาดูถูกคนอื่น ทำไมคนเก่งหลายคนถึงขาดความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง ทำไมเพื่อนบางคนที่ประสบความสำเร็จนะ แต่กลับ ดูไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่เลยอะ การฝึกควบคุมตัวเองหรือว่า Self Control มันเป็นหนึ่งในวิธีคิดที่สำคัญ ที่จะทำให้คุณนั้นก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เก่งมากยิ่งขึ้นทั้งใน part ของการใช้ชีวิต และก็การทำงาน เรามักจะเห็นบทความเกี่ยวกับ how to เกี่ยวกับการฝึกลูกๆนะ ให้มี self control ตั้งแต่เด็ก เพราะถ้าพวกเขามีทักษะของการควบคุมตัวเองได้ดีแล้ว นั่นก็หมายความว่า ต่อไปก็จะมีระเบียบวินัย มีการควบคุมอารมณ์ได้ มีความรู้สึกยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ รู้จักเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอยให้เป็น มันก็ทุกอย่างนี้มันก็จะติดตัว จนถึงวันที่โตไปเป็นผู้ใหญ่ด้วย ซึ่งการควบคุมตัวเองในที่นี้นะคะ ยังครอบคลุมไปถึงการกิน การออกกำลังกาย การเข้านอน การพักผ่อนให้เป็นเวลา เราก็จะกลายเป็นคนที่มีระเบียบ มีแบบแผนทุกมิติของชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าภายใต้การควบคุมตัวเองได้แบบนี้นะคะ กลับมีงานวิจัยหลายชิ้นมาก ที่ชี้ให้เห็นตรงกันว่า คนที่มีทักษะ self-control สูง และมักจะได้รับการยกย่องชื่นชม จากคนรอบข้างถึงความเก่ง และก็ ยกย่องชื่นชมถึงความมีระเบียบวินัย ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปค่ะ บางครั้งพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ขาดพร่องในซึ่งของความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง เล็งเห็นเพียงเป้าหมายข้างหน้าเพียงอย่างเดียว และก็พร้อมที่จะก้าวข้ามความเป็นมนุษยธรรม เพื่อไปสู่ความถูกต้องที่ไม่อาจยืดหยุ่นได้ มีนักพฤติกรรมศาสตร์ที่ชื่อว่าโลรองเบิร์กนะคะ เขาได้อธิบายถึงปรากฏการณ์จากการเซตการทดลองขึ้นมาในรายการเกมโชว์ค่ะ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยมีการสุ่มผู้เล่นขึ้นมา 80 คน แบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็รับหน้าที่เป็นผู้ถามคำถาม อีกกลุ่มหนึ่งจะต้องตอบคำถาม และถ้าหากว่าตอบผิด บทลงโทษที่พวกเขาจะได้รับก็คือ ต้องถูกไฟช็อตด้วยไฟฟ้าที่จุแรงดันไฟฟ้ามากกว่า 2 เท่าของจำนวนวัตต์ไฟฟ้าที่มีการใช้ตามครัวเรือน ซึ่งการจำลองสถานการณ์ในครั้งนี้ทางรายการได้แจ้งไปยังผู้เข้าร่วมทั้ง 80 คนแล้วด้วยว่า ไม่มีเงินรางวัลให้นะ เพราะว่านี่เป็นเพียงการแสดงนำร่องเท่านั้น แต่ผลปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมเกมโชว์ตอบคำถามผิด และผู้ถามจำนวนหนึ่งก็ยืนยันที่จะทำตามบทลงโทษดังกล่าวกับอีกฝ่ายหนึ่ง และยิ่งกว่านั้น เบิร์กเขาก็ได้พบว่า ฝ่ายผู้ถามที่เลือกจะลงโทษด้วยการช็อตไฟฟ้ากลับเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการทดสอบแล้วว่า มีคะแนนด้านมโนธรรมสำนึกสูงสุด แม้ว่าก่อนที่จะจับไฟฟ้าช็อตลงไป อีกฝ่ายก็จะกรีดร้องขอความเห็นใจอย่างต่อเนื่อง แต่พวกเขาก็ยังยืนยันที่จะทำตามกติกานั้น ซึ่งก็ปราศจากความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าการชั่งน้ำหนักถึงความถูกต้องเป็นธรรมในมุมของความเป็นมนุษย์ โดยยังคงยึดในหลักกติกาอย่างถึงที่สุด แต่ก็โชคดีค่ะที่การทดสอบนี้ไม่ได้มีประจุไฟฟ้าอยู่จริงๆ เบิร์กเขาก็ได้อธิบายผลสรุปว่าปรากฏการณ์ต่อไปนี้ ก็คือคนที่คุ้นเคยกับการเป็นที่ยอมรับมีระเบียบวินัยและก็มีความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมเป็นอย่างดี ก็จะรู้สึกว่าการไม่เชื่อฟังทำได้ยากกว่า นั่นก็หมายความว่า แม้ในหนึ่งของการมี self-control จะมีข้อดีของมันอยู่บ้าง แต่ในด้านที่ขาดความยืดหยุ่นแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นลักษณะนิสัยที่บ่อนเซาะทำลายคนอื่นที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเราไปเลยก็ได้ นักวิทยาศาสตร์มองว่าการเสริมสร้าง self-control เปรียบได้กับ การมีกล้ามเนื้อทางศีลธรรม เพราะว่าพวกเขานั้นมักจะทำได้ดีเสมอตั้งแต่การเรียน การใช้ชีวิตแบบ healthy กินแต่อาหารที่ดีมีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและก็น้อยมาก ที่จะหันไปพึ่งแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติด ถ้าจะดำดิ่งไปกว่านั้นนะคะ คนที่มีภาวะ self-control อย่างเข้มข้นมากๆ ถ้าหากว่าวันหนึ่งพวกเขาเผลอทำผิดหรือว่าทำพลาดไปก็ยากมากที่จะยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการขับรถที่เกิดจากความประมาทหรือว่าการโกงข้อสอบ ถ้าเทียบกันระหว่างคนที่มี self-control ต่ำ ก็จะพบว่าคนกลุ่มหลังมีแนวโน้มที่จะยอมรับผิดมากกว่าคนที่มีทักษะการควบคุมตัวเองสูงค่ะ นักจิตวิทยาก็บอกว่าคนกลุ่มนี้นะคะ ยึดบรรทัดฐานทางสังคมเป็นเหมือนไม้บรรทัดของชีวิต ที่พวกเขามองว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ห้ามทำผิดแผกไปจากนี้เด็ดขาด หรือถ้าหากว่าพลาดก็จะรู้สึกว่าถ้ายอมรับผิดไปก็ต้องมีผลกระทบกับชื่อเสียงของตัวเองมากแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะคะ ก็ยังนำไปสู่การเกิดขึ้นของ Toxic Workplace หรือว่าออฟฟิศที่เป็นพิษได้ด้วยค่ะ นักจิตวิทยาก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าคนที่มีภาวะการควบคุมตัวเองได้สูง ก็มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจด้วยความรู้สึกที่ไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนร่วมงาน ถ้าพวกเขารู้สึกว่ากำลังโดนคุกคามทางอำนาจ การแข่งขันเพื่อที่จะช่วงชิงอำนาจคืนมาให้ได้ มันก็เป็นสิ่งที่พร้อมที่จะปะทะ หรือถ้าทำไปแล้วก็ต้องมีคนได้รับผลกระทบของพวกเขา พวกเขาก็จะมองว่ามันคือความถูกต้อง พวกเขาจะไม่หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอย่างแน่นอน พอลองกางดูแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าการกระทำของผู้คนที่ตั้งตัวว่าตัวเองนั้นเป็นคนดี ปฏิบัติตามกฎได้อย่างเคร่งครัด นั่นก็เพราะว่าลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่เคยมองว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่ แต่หารู้ไหมว่า นอกจากความถูกต้องตามหลักการที่อ้างถึงแล้วเนี่ย ความชอบธรรมและก็การตั้งตรงต่อมนุษยธรรม ก็ไม่ได้มีความสำคัญลดหลั่นไปกว่ากันเลย หัวใจสำคัญของการมีสติควบคุมตัวเองจึงไม่ได้เป็นเพียงการปฏิบัติตามกรอบหรือว่าบรรทัดฐานทางสังคมอย่างโดดๆ แต่มันเป็นการสอดประสานให้กลมกลืนไปกับการอยู่ร่วมในสังคม เห็นอกเห็นใจคนอื่นให้เป็น และก็คิดถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดกับคนนอกวงล้อมของเราด้วย